ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาชี้แจงข่าว สภาพอากาศเหมือนเดือนมีนาคม 2554 กรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เรื่องชี้แจงข่าวลือ เรื่องอากาศช่วงนี้เหมือนกับอากาศที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2554 นั้น ตามที่มีสื่อสังคมออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ข้อความเรื่องอากาศช่วงนี้เหมือนกับอากาศที่เกิดในเดือนมีนาคมปี 2554 นั้น หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นในฤดูฝนปีนั้น คงไม่ต้องบอก เพราะทุกท่านจำได้ไม่มีวันลืม และพบเจอกับตัวเอง ดังนั้นหากพิจารณาจากหลักทฤษฎีของความคล้ายคลึงกันของสภาพอากาศแล้ว ฤดูฝนในปีนี้ พึงระวังให้จงหนักสำหรับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องน้ำเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ กลัวว่าจะไม่เตือนนั้น กรมอุตุนิยมวิทยาขอชี้แจงว่า ข้อความดังกล่าวเป็นข้อมูลที่ต้องติดตาม ให้ตระหนักในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างรอบคอบ รอบด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แม้ว่าต้นปีเป็นต้นมา ปริมาณฝนที่ตกในปีนี้ มีค่าปริมาณฝนสะสมเฉลี่ยทั้งประเทศ สูงกว่าค่าปกติ ร้อยละ 113 ซึ่งใกล้เคียงกับปี 2560 ซึ่งเป็นปีที่มีน้ำมากมาตั้งแต่ต้นปี ตามรูปที่ 1 แต่เมื่อเทียบตามสัดส่วนของฝนที่ตกเป็นรายเดือนแล้ว ยังถือว่าฝนในช่วงต้นปี มีน้อยกว่าในช่วงฤดูฝนมาก ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะติดตามและรายงานสถานการณ์ รวมทั้งคาดการณ์ความผิดปกติของลมฟ้าอากาศ รวมทั้งผลกระทบที่จะมีต่อพี่น้องประชาชน ให้รับทราบอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะสถานการณ์ฝนในปีนี้ เมื่อพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ที่ใช้สำหรับการคาดหมายระยะนาน เช่น ปรากฏการณ์เอนโซ ในปี 2565 นั้น เป็นปีของปรากฏการณ์ลานีญา ซึ่งคล้ายคลึงกับในช่วงต้นปี 2554 และปี 2561 ซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่สภาวะเป็นกลางในระยะต่อไป จึงทำให้ช่วงต้นปีนี้ ก่อนเข้าสู่ฤดูฝน จะมีปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติ แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว คาดการณ์ว่า ปริมาณฝนจะใกล้เคียง หรือสูงกว่าค่าปกติทำให้ปริมาณฝนโดยเฉลี่ย จะคล้ายคลึงกับปี 2561 ดังนั้นจึงขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะ เพื่อเป็นแนวทางประกอบการวางแผนตัดสินใจ ทั้งในระยะต่างๆ ทั้งนี้การพยากรณ์อากาศมีข้อจำกัดเรื่องความคลาดเคลื่อน ยิ่งนานยิ่งมีความคลาดเคลื่อนสูง อีกทั้งประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน ลักษณะอากาศมีความผันแปรได้ตลอดเวลา แม้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ จึงจำเป็นต้องติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการนำข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณข้อมูลและประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ